การภาวนาเนี่ย มันอยู่ที่นี่ที่ออกไปทำ แต่การบวชต่างกันยังไงถ้าเกิดถามผมตรงนี้นะเมื่อเราอยู่ในสัญญานี้แล้ว โลกจะมองคุณเปลี่ยนไป เพราะว่าคุณมาเป็นนักบวช และความรับผิดชอบของคุณต่อโลกใบนี้ก็เปลี่ยนไป นี่คือประเด็นสำคัญ และสิ่งนั้น จะทำให้คุณทุกข์มาก คนเราเนี่ยออกแต่กายก่อน ใจมันไม่ได้ออกด้วย ใจก็ยังแสวงหา อดีตคนที่บ้านอยู่นะแล้วนี่มันรู้อยู่แล้ว เราตัวออกมาแล้วก็ใจเลยมันก็ยังคล้องอยู่ก็เห็น นั่นแหละมัน เราต้องเป็นคนใจร้ายอ่ะ คุณรับได้ไหมล่ะ เพื่ออิสระเนี่ยโหมันโหดร้ายนะ แต่คุณต้องยอมอ่ะ